รัฐไฟเขียวเอกชนจัดหาโควิด 10 ล้านโดส สั่งกทม.เร่งหาทางรองรับผู้ป่วยเพิ่ม เนื่องจากขณะนี้มีประเด็นในโซเชียลมีเดียว่าโรงพยาบาลเอกชนต้องงดบริการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เนื่องจากน้ำยาตรวจหมด แต่ในที่ประชุมวันนี้โรงพยาบาลเอกชนแจ้งว่าน้ำยาตรวจยังมี แต่ที่เป็นปัญหาคือมีข้อกำหนดจากกระทรวงสาธารณสุขว่าหากตรวจพบว่าติดเชื้อจะต้องให้ผู้ป่วยแอดมิทเข้ารับการรักษาทันที ซึ่งทำให้ขณะนี้โรงพยาบาลเอกชนต่างๆมีเตียงไม่เพียงพอกับผู้ป่วยจึงต้องงดบริการตรวจหาเชื้อไปก่อนนายกรัฐมนตรีจึงสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งกรุงเทพมหานครไปหาแนวทางแก้ไขโดยโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครสามารถขยายศักยภาพรับผู้ป่วยได้อีก 5,000 กว่าเตียงรวมทั้งจะเพิ่มทางเลือกรักษาตัวในโรงแรมและการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น